กราบสวัสดีเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของเณรแอร์ผู้เสกเด็กเข้าท้องเสกกระเจียวเข้าจิ๋มแฮไม่ใช่นะครับยอกยอกเณรแอร์จอมขมังเวทแกกลับมาอีกหนึ่งครั้ง comeback อีกหนึ่งรอบเนื่องจากว่าแกถูกกล่าวหาว่าไปล่วงละเมิดทางเพศลูกศิษย์ตรงนี้เองก็ไม่แน่ใจว่าแกทำจริงหรือไม่เนื่องจากว่าตัวของเณรแอร์นะครับครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่แกถูกกล่าวหาว่าล่วงละเมิดทางเพศลูกศิษย์ก่อนหน้านั้นแกก็ติดคุกติดตารางมาแล้ว 2-3 รอบด้วยข้อหาเก่าๆด้วยข้อหาเดิมๆไม่เข็ดไม่หลาบซักทีกันเพื่อนรอบนี้เองไม่รู้ว่าแกจะติดคุกหรือว่าเป็นการแบล็กเมย์อันนี้ไม่แน่ใจเรื่องราวของเณรแอร์จอมขมังเวทจะมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ A LO TEST มาฟังเรื่องราวของผู้ชายขายน้ำไม่ใช่ผู้ชายที่มีวิชาอาคมคนนี้กันเลยครับผมก่อนอื่นเลยนะเราไปทำความรู้จักกับเณรแอร์กันสักนิดหนึ่งนะครับเณรแอร์เองนะชื่อจริงๆของแกก็คือนายหานรักษาจิตปัจจุบันนี้อายุ 62 ปีกันเพื่อนแกเป็นชาวจังหวัดสระบุรีนะบ้านแกอยู่ที่บ้านครัวตำบลหนองโดนอำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรีก่อนหน้านั้นนะแกมีชื่อเสียงมาจากการย่างเด็กกันเพื่อนใครจำได้บ้างสำหรับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2537 เณรแอร์เองนะในสมัยนั้นแกบวชเป็นพระอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลหนองโดนแล้วแกก็ไปย่างเด็กโชว์กันเพื่อนคนอื่นเขาย่างปลาย่างเป็ดย่างไก่แต่เณรแอร์แกจังไรเอาศพเด็กมาย่างแล้วถ่ายคลิปวิดีโอนำไปเสนอในช่องข่าวต่างๆสุดท้ายท้ายสุดแกก็ถูกจับกุมในแผลนั้นแผลของการย่างเด็กเรียกว่าแผลเปิดตัวเณรแอร์เลยก็ว่าได้หลังจากนั้นนะแกพ้นโทษออกมาแกก็ไปตั้งสำนักร่างทรงขนาดใหญ่สำนักคุณไสยขนาดบิ๊กที่บ้านเกิดเมืองนอนของแกที่ตำบลหนองโดนอำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรีตรงนี้เองนะมีลูกศิษย์ลูกหามากมายนะไม่ว่าจะเป็นเซเลบไม่ว่าจะเป็นดาราพริตตี้นางแบบนะผู้หญิงทำงานกลางคืนมักจะไปหาแกเพื่อให้แกทำคุณไสยเพื่อให้แกทำเสน่ห์ให้เป็นการลงหน้าทองนี่คือสิ่งที่เณรแอร์ทำให้กับลูกศิษย์ลูกหาด้วยตัวของเณรแอร์นะมักจะเคลมมักจะบอกกับผู้คนว่าแกไปร่ำเรียนวิชามาจากทางด้านเขมรซึ่งขึ้นชื่อเรือชาเรื่องคุณไสยอยู่แล้วตรงนี้เองนะบวกกับภาพเก่าตอนที่แกย่างเด็กมันก็เลยทำให้แกพุ่งปี๊ดปี๊ดไม่ใช่น้ำจากกระเจียวแกแต่เป็นดวงชะตาของแกที่มีลูกศิษย์ลูกหามากมายไปศรัทธาตรงนี้หลังจากนั้นนะเณรแอร์แกก็คิดแพ็กเกจหนึ่งขึ้นมาเรียกว่าณเสพสมเป็นการเสริมดวงชะตาเสริมเมตตาให้กับลูกศิษย์ลูกหาโดยเฉพาะผู้หญิงกลางคืนต้องไปทำณเสพสมกับแกถึงจะดวงรุ่งโรจน์ถึงจะทำมาหากินคล่องโดยวิธีการทำณเสพสมของเณรแอร์ไม่มีอะไรมากมายเจ้าสำนักอื่นเขาใช้ประหลัดขิกแต่เณรแอร์ใช้กระเจียวตัวเองสอดใส่เข้าไปในรูอวัยวะเพศของลูกศิษย์เรียกว่าเป็นการลงนะจากอาจารย์สู่ลูกศิษย์กันเพื่อนตรงนี้เองใครได้เสพสมหรือว่าร่วมเพศกับเณรแอร์ก็จะเป็นคนที่มีณเมตตาอยู่ในตัว ลูกศิษย์ลูกหามากมายเดินทางมาหาเณรแอร์เพื่อลงนะเสพสมกันเพื่อนสุดท้ายแล้วนะความจังไรของเณรแอร์ตรงนี้มันแตกเนื่องจากว่าเมียของเณรแอร์เองนะดันไปติดโรคจากเณรแอร์เณรแอร์ไปนะเสพสมกับคนอื่นแล้วเอาโรคไปติดเมียตรงนี้เองเป็นโรคซิฟิลิสหนองในเป็นโรคที่เกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์ตรงนี้เองนะเมียของเณรแอร์ก็เลยเดินทางมาร้องเรียนกับมูลนิธิปวีณาเพื่อขอความช่วยเหลือไปกำจัดเณรแอร์เนื่องจากว่าเขามองว่าเณรแอร์ไปหลอกลวงลูกศิษย์เพื่อไปขอมีอะไรกับลูกศิษย์เมียของเณรแอร์ไม่ยอมหลังจากนั้นนะมูลนิธิปวีณาเองนะได้รับการร้องเรียนก็พาเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจค้นที่สำนักของเณรแอร์ที่จังหวัดสระบุรีกันเพื่อนในระหว่างการตรวจค้นนั่นเองนะปรากฏว่าเณรแอร์กำลังลงนะเสพสมให้กับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุ 19 ปีเป็นพริตตี้จับได้คาหนังคาเขาขณะเณรแอร์กำลังตะแคงซอยอยู่กันเพื่อนตรงนั้นเองเด็กผู้หญิงถึงกับร้องเหวอเมื่อมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจค้นกันเพื่อนหลังจากนั้นก็มีการสอบถามเด็กผู้หญิงว่าทำไมมานอนกับเณรแอร์เด็กผู้หญิงคนนั้นบอกว่าต้องการลงนะเสพสมแต่ไม่มีเงินเลยให้เณรแอร์เอาแบบฟรีๆเพื่อแลกกับคาถาตรงนี้กันเพื่อนหลังจากเณรแอร์ถูกจับกุมก็มีผู้เสียหายเดินทางมาร้องเรียนเอาผิดกับเณรแอร์ประมาณ 25 คนฟังไม่ผิดกันเพื่อนผู้เสียหายมีแต่หน้าตาดีๆมาร้องเรียนว่าเณรแอร์ล่วงละเมิดทางเพศ 25 คนเห็นจะได้ตรงนี้เองนะครับศาลมีการตัดสินเณรแอร์จำคุกที่100 ปีแต่ด้วยเณรแอร์รับสารภาพนะครับศาลก็เลยลดโทษให้50 ปีด้วยกฎหมายไทยที่มันมีมาตรา 91 วรรค 2 การกระทำผิดหลายกรรมหลายวาระตรงนี้เองหากโทษสูงสุดอยู่ที่10 ปีไม่สามารถจำคุกตามที่ตัดสินมาได้ต้องจำคุกสูงสุดได้แค่20 ปีเท่านั้นแผลนั้นเณรแอร์ก็เลยโดนไป 20 ปีแบบเต็มๆกันเพื่อนเขาก็ก้มหน้าเข้าไปอยู่ในเรือนจำประมาณ 9 ปีกับ 9 เดือนได้รับการปล่อยตัวออกมาในเดือนมีนาปีพ.ศ. 2558 หลังจากเณรแอร์ออกมานะแกเองก็เงียบๆซาๆไปไม่รู้ว่าไปทำอะไรสุดท้ายท้ายสุดผ่านมาไม่กี่เดือนนะช่วงเดือนสิงหาคมปีพ.ศ. 2558 แกก็โดนคดีลักษณะแบบเก่าแบบเดิมนั่นก็คือล่วงละเมิดทางเพศมีผู้หญิงคนหนึ่งนับอายุประมาณ40 ปีคนคนนี้มีผัวเป็นฝรั่งเดินทางมาจากต่างประเทศเพื่อมาหาเณรแอร์มาลงนะอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยสุดท้ายท้ายสุดเณรแอร์ก็ใช้วิธีเก่าๆใช้วิธีเดิมๆหลอกเอาเงินหลอกเอาตัวจากผู้เสียหายรายนั้นหลังจากทำพิธีปรากฏว่าผัวที่เป็นสามีชาวฝรั่งไม่กลับมารักเหมือนเดิมไม่ดีเหมือนเดิมผู้เสียหายรายนี้ก็เลยรู้ว่าตัวเองถูกหลอกเลยไปแจ้งความจับเณรแอร์สุดท้ายท้ายสุดเณรแอร์ก็ถูกจับกุมเข้าไปอยู่ในเรือนจำเป็นครั้งที่3ตรงนี้เองติดคุกอยู่ประมาณ3ปีเขาถูกปล่อยตัวออกมาในวันที่ 26 มกราคมปีพ.ศ.
2562 หลังจากนั้นเณรแอร์ก็มาตั้งสำนักอยู่ที่หมู่บ้านปิ่นเจริญ 3 ซอยสงประภา แขวงสีกันเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานคร นี่คือสำนักของเณรแอร์ณปัจจุบันนี้ ก็ยังมีลูกศิษย์ลูกหามากหน้าหลายตาแวะเวียนไปหาเณรแอร์ให้ลงหน้าทองให้รดน้ำมนต์ให้แล้วก็ไปซื้อของขลังจากเณรแอร์ตรงนี้เองเณรแอร์ก็มีรายได้อยู่เรื่อยๆกันเพื่อนไม่ได้มีปัญหาอะไรในการเลี้ยงชีพสำหรับเณรแอร์หากินสายนี้มาโดยตลอด แล้วก็ยังหาได้อยู่เรื่อยๆ สุดท้ายท้ายสุดนะครับในวันนี้ก็คือวันที่ 31 ตุลาคมปีพ.ศ. 2566 มีผู้หญิงคนหนึ่งออกมาร้องเรียนในลักษณะเดิมๆในลักษณะเดียวกัน นั่นก็คือถูกเณรแอร์ล่วงละเมิดทางเพศ ที่มาที่ไปของผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังกันเพื่อน ผู้หญิงคนนี้เองอายุ 25 ปี ชื่อว่าน้องเดียเป็นหญิงสาวหน้าตาดี ก่อนหน้านะครับช่วงปี 64 เธอเองรู้สึกตัวว่าถูกคุณไสยถูกเพื่อนบ้านนะครับใส่คุณไสยตรงนี้เองเธอรู้สึกคันเนื้อคันตัวรู้สึกเจ็บออดแอดแอดกระวนกระวายใจอยู่ไม่เป็นสุขอยู่ไม่ได้ เธอเองก็เลยเดินทางไปหาหมอดูรายหนึ่งกันเพื่อน ซึ่งเธอเองมีความเชื่อเรื่องคุณไสยเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องดวงเรื่องอะไรประมาณนี้อยู่แล้ว เธอไปหาหมอดูหมอดูก็เลยทักว่าเธอเองถูกคุณไสยถูกคุณไสยจากป้าข้างบ้าน ถูกคุณไสยจากคนรู้จักทำใส่เธอก็เลยอยู่ไม่เป็นสุขนั่นเอง เมื่อน้องเดียเองนะรู้ว่าตัวเองถูกคุณไสยเธอก็เลยหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต เพื่ออยากรู้ว่าใครบ้างที่สามารถแก้คุณไสยได้ พอเธอ search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตใน Google มันก็ขึ้นหน้าเณรแอร์มาเป็นอันดับแรก นี่คือพ่อหมอที่ขมังเวทที่สุดในประเทศไทย หลังจากนั้นนะเธอก็มีการติดต่อหาเณรแอร์ผ่านโซเชียลกันเพื่อน มีการทักแชทไปหาเณรแอร์ตรงนี้เองเณรแอร์เปิดด้วยการขายเกลือให้ถุงละ 2-3,000 บาท เป็นเกลือลงคาถาเพื่อนำมาล้างสิ่งไม่ดีล้างความซวยออกจากร่างกาย ตัวของน้องเดียเองก็เลยซื้อเกลือจากเณรแอร์มา 1 ชุด 1 ถุง เพื่อเอามาผสมข้าวกินเพื่อเอามาปรุงอาหารล้างสิ่งไม่ดีออกจากตัวแต่ตรงนี้เองมันไม่สำเร็จ เธอกินไปก็มีแต่ความเค็มไม่ได้ช่วยอะไรเลย คุณไสยต่างๆ ก็ยังอยู่ในตัวเธอ เธอรู้สึกแบบนั้น ยังกระวนกระวายใจยังนอนไม่ค่อยหลับกระสับกระส่ายเหมือนเดิม หลังจากนั้นนะเธอเองก็ทักไปหาเณรแอร์เหมือนเก่าเหมือนเดิม อยากได้ตัวหนักๆอยากได้ตัวแรงๆมาเพื่อไล่คุณไสยเณรแอร์เองนะก็เลยมีการทักมาบอกเธอว่าให้ไปหาในวันที่ 8 สิงหาคมปีพ.ศ. 2564 เดี๋ยวจะทำพิธีเด็ดๆให้ ตรงนี้เองเณรแอร์มีการทักมาในข้อความ หญิงสาวคนนี้นั่นก็คือน้องเดียก็เลยตัดสินใจไปที่สำนักของเณรแอร์ที่อยู่ในเขตดอนเมืองครับเพื่อน ตรงนี้เองเธอไปเพียงลำพังไปที่สำนักของเณรแอร์พอไปถึงสำนักของเณรแอร์ตรงนั้นเองเณรแอร์ก็ไม่ได้ว่าอะไรกันเพื่อนดูหน้าตาแล้วบอกว่าอีหนูคนนี้มันใช้ได้ไงไม่ใช่นะเณรแอร์บอกว่าต้องทำพิธีในที่ลับกันเพื่อน หลังจากนั้นนะเณรแอร์ก็พาเธอเข้าไปในห้องลับแห่งหนึ่งที่อยู่ตรงสำนักของเณรแอร์เป็นห้องเฉพาะกิจไม่มีใครเข้าไปได้ พอเธอเข้าไปในห้องตรงนี้เองเนนแอร์บอกว่าคุณไสยมันสิงเธอแรงแล้ว เนื่องจากว่าดูสภาพเธอแล้วคุณไสยน่าจะอยู่กับเธอมานาน มันต้องใช้พิธีแรงๆให้เธอถอดเสื้อผ้าออก ตรงนี้เองเธอก็พยายามถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้ เนนแอร์บอกว่าถ้าไม่ทำแบบนี้คุณไสยมันไม่ออกคุณไสยมันไล่ไม่ได้ ด้วยความที่เธอมีความเชื่อเรื่องคุณไสยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เธอก็เลยทำตามที่เนนแอร์บอก เธอเปลื้องผ้าออกจนหมดกันเพื่อน ตรงนั้นเองเนนแอร์ก็บริกรรมคาถากันเพื่อนแล้วก็ใช้ประหลัดขิกอันเล็กเขี่ยไปตามร่างกายของน้องเดียกันเพื่อน ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เจิมไปที่หน้าเจิมไปที่บริเวณคอ หลังจากนั้นก็ไล่ลงมาที่บริเวณเต้านมกันเพื่อน วนไปเรื่อยๆ วนไปนานๆกันเพื่อน ตรงนี้เองน้องเดียก็ตกใจ มีการลืมตาขึ้นมาดูเป็นจังหวะจังหวะ เนนแอร์จุปากเบาๆบอกว่าอย่าลืมตาเดี๋ยวคุณไสยไหลเข้าตัวกันเพื่อน น้องเดียเองนะถูกวนหัวนมไปเรื่อยๆกันเพื่อน หลังจากนั้นเนนแอร์ก็เอาประหลัดขิกอันเล็กกันเพื่อนเลื่อนลงมาเรื่อยๆ จนถึงบริเวณอวัยวะเพศของเธอ ใช้ประหลัดขิกวนรอบอวัยวะเพศนี่คือสิ่งที่เนนแอร์ทำเพื่อนๆลองนึกดูกันเพื่อนขนาดว่าเอามือเขี่ยเบาๆยังเสียว แล้วใช้ประหลัดขิกที่เป็นไม้แข็งๆเขี่ยมันจะรู้สึกยังไงกันเพื่อน ตัวของน้องเดียเองนะครับ เธอก็ไม่ได้เห็นด้วยเห็นดีเห็นงาม เธอก็พยายามถามเนนแอร์ว่าทำไมทำแบบนี้ เนนแอร์ก็ได้แต่จุปากเหมือนเดิม บอกว่าอย่าพูดอะไรถ้าไม่อยากตาย ของเข้าตัวมันอันตรายทั้งลูกศิษย์ทั้งอาจารย์ ตรงนี้เองอยู่ในพิธีกรรม นี่คือสิ่งที่เนนแอร์กำกับบอกกับเธอในระหว่างที่ทำพิธี น้องเดียเองก็ได้แต่หลับตาปริบๆกันเพื่อนตรงนี้เองทำอะไรไม่ได้ จู่ๆนะครับ สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นกันเพื่อน เนนแอร์เปลี่ยนจากประหลัดขิกอันเล็กเป็นกระเจียวของตัวเองกันเพื่อน เนนแอร์เปลื้องผ้าเช่นเดียวกันถอดชุดออก แล้วก็ไปนั่งบริเวณหว่างขาของน้องเดีย ค่อยๆจ่อหัวประหลัดขิกของตัวเองกดเข้าไปบริเวณร่องจิ๋มของน้องเดีย ตรงนี้เองไม่สามารถขัดขืนได้มันเหมือนตกกระไดพลอยโจร ก่อนหน้านั้นมีการบิ้วอารมณ์ด้วยประหลัดขิกอันเล็ก พอเจอประหลัดขิกอันใหญ่ของเนนแอร์ก็เลยปล่อยเลยตามเลย จนในที่สุดเนนแอร์ก็สำเร็จความใคร่บนเรือนร่างของน้องเดีย เป็นอันสิ้นสุดพิธีกรรมแก้คุณไสยนี่คือสิ่งที่น้องเดียได้รับจากการไปหาเนนแอร์ในครั้งแรก หลังจากนั้นเธอก็กลับมานะครับอยู่ที่บ้านแบบปกติไม่ได้บอกใครกันเพื่อนใช้ชีวิตแบบปกติ ใช้ชีวิตทั่วๆไป แต่ว่าอะไรอะไรมันไม่ดีขึ้นเธอเองยังรู้สึกกระสับกระส่ายกระวนกระวายใจเหมือนเดิม สุดท้ายท้ายสุดเธอก็ไปหาเนนแอร์อีกเช่นเคย เพื่อให้ทำพิธีกรรมแบบเดิมกันเพื่อน ครั้งที่2ที่3ก็ยังคงเป็นแบบเดิม แต่มีการพัฒนาในทางที่จังไรขึ้น โดยการใช้มือแทนประหลัดขิก ก่อนหน้านั้นเอาประหลัดขิกลงอักขระมีการเขี่ยเบาๆตามร่างกาย แต่ครั้งที่2ที่3ใช้มือลงแทนกันเพื่อน มีการใช้มือลูบไปบริเวณเต้าแล้วใช้นิ้วเขี่ยหัวนมเบาๆ เรียกว่าเป็นการลงอักขระสะกดสิ่งไม่ดี บางครั้งบางคราวก็เลื่อนต่ำลงไปบริเวณอวัยวะเพศ มีการสแควตแผ่นเบาๆ มีการลูบเป้าเบาๆ เพื่อให้น้องเดียเกิดอารมณ์หลังจากนั้นตัวของเณรแอร์ก็จะปั่นกระเจียวตัวเองไปนั่งยองๆไปนั่งระหว่างขาของน้องเดีย เอากระเจียวสอดใส่ขยับตัวเบาๆเป็นอันเสร็จพิธีหลังจากสำเร็จความใคร่กันเพื่อน นี่คือความระยำตำบอนของเณรแอร์ที่ทำกับน้องเดีย ตรงนี้เองเกิดขึ้น 2-3 ครั้งในระหว่างที่คบหาดูใจกันเนี่ยไม่ใช่คู่บ่าวสาวนะในระหว่างที่น้องเดียไปทำพิธีกับเณรแอร์โดนครั้งแล้วครั้งเล่าเป็นรูปแบบเก่าๆน้องเดียเองนะมีความคิดว่าเธอน่าจะดีกว่าเก่าเธอน่าจะดีกว่าเดิมคุณไสยน่าจะออกจากตัวแล้วแต่มันไม่ใช่แบบนั้นน้องเดียยังคงมีอาการเหมือนเก่าเหมือนเดิมนั่นก็คือกระสับกระส่ายกระวนกระวายใจคิดมากนอนไม่ค่อยหลับกินไม่ค่อยได้เป็นแบบเก่าแบบเดิมไม่มีอะไรดีขึ้นเลยกันเพื่อนหลังจากนั้นนะเธอเองก็รู้สึกว่าถูกหลอกเหมือนกับโดนเณรแอร์ล่วงละเมิดทางเพศแบบฟรีๆโดยใช้พิธีกรรมมาอ้างตรงนี้เองเธอก็เลยเดินทางมาร้องเรียนที่เพจสายไหมในวันที่ 31 ตุลาคมปีพ.ศ. 2566 ที่ผ่านมามันก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวใหญ่โตกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะครับตัวของเณรแอร์ก็ออกมาปฏิเสธนะครับตรงนี้เองเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเณรแอร์เณรแอร์บอกว่าตัวเขาเองนะณปัจจุบันนี้ไม่ได้ทำพิธีแบบนั้นแล้วแม้ว่าในอดีตนะครับจะเคยทำแต่ตอนนี้เขาไม่ทำแล้วลูกศิษย์ลูกหาของเขาเป็นดาราเป็นเซเลบมากมายเขาไม่เคยทำแบบนั้นส่วนมากจะเป็นการอาบน้ำแร่แช่น้ำมนต์เท่านั้นเองตรงนี้เองเราก็ไม่รู้ว่าใครพูดความจริงหรือว่าใครพูดความเท็จอาจจะเป็นการแบล็กเมย์ก็ได้หรือว่าเณรแอร์อาจจะมีความจังไรไฟไหม้แบบนั้นจริงๆก็ได้เนื่องจากว่าประวัติแกเคยมีมาแล้วกันเพื่อนคนเคยกินขี้ให้ไม่ใช่นะหมาเคยกินขี้ยังไงก็กินแบบนั้นหากจะเปลี่ยนไปกินเพชรดีกรีตรงนี้เองต้องมีคนเลี้ยงพูดไปเรื่อยนะครับหยอกๆนะครับตัวของเณรแอร์นะครับแกเคยมีประวัติแบบนี้แกก็เลยถูกมองแบบนี้ยากที่คนจะแก้ไขยากที่คนจะเชื่อว่าแกพูดเรื่องจริงกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดก็ต้องไปสู่ขบวนการยุติธรรมกันเพื่อนใครผิดใครถูกให้ศาลตัดสินก็แล้วกันเรื่องนี้มันได้ข้อคิดแบบดีๆเลยกันเพื่อนสำหรับใครก็แล้วแต่ที่มีการเชื่อเรื่องคุณไสยไสยศาสตร์ไสยเวทต่างๆตรงนี้เองไม่เป็นไรกันเพื่อนมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่อยากให้ใช้วิจารณญาณอยากให้ใช้สติมากๆในการเชื่อเพราะว่าสมัยนี้นะมันมีการต้มตุ๋นหลอกลวงกันเยอะบางคนเสียเงินเสียทองหลักแสนหลักล้านบางคนเสียเงินไม่พอเสียตัวอีกต่างหากกันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่ผมนำมาเล่าให้ฟังเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม